สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมภ์นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wake Up by Sand Oracle นะคะ เรามาดูกันซิว่าเรื่องดีๆในเดือนเมษายนนี้เนี่ย จะมีเรื่องราวอะไรดีๆให้กับชาวราศีกุมภ์บ้าง อ่า เดี๋ยวทรายขอเปิดไพ่ก่อนเลยนะคะ เปิดทีเดียวเลยเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ จะได้ อ่านแบบทีเดียวไปเลย อืม ขอเปิดเพิ่มอีกสักหน่อยหนึ่ง ทรายว่า ชาวราศีกุมภ์อ่ะในเดือนเมษายนน่ะ น่าจะ ความคิดโลดแล่นมากกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมา เออบางคนอาจจะคิด ปิ๊งไอเดียอะไรออกนะคะ หรือบางคนอาจจะรู้ เรื่องราวอะไรมากขึ้น บางคนอาจจะค้นหาคำตอบ บางสิ่งบางอย่างให้กับตัวเองนะคะ แต่ว่ายังหาคำตอบไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นในเดือนเมษายนน่ะ ชาวราศีกุมภ์เนี่ยมีแนวโน้มว่าจะได้รับรู้นะคะ จะได้รับคำตอบของแต่ละคน ว่าแต่ละคนน่ะอยากรู้เรื่องอะไร อยากได้คำตอบเรื่องอะไรนะคะ จะมีความกระจ่างมากขึ้นในเรื่องนั้นๆ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าบางคน อยากรู้ เรื่องของการเงินนะคะ เออ ก็อาจจะมีคำตอบ ทางด้านการเงิน อะไรพวกนี้เข้ามา ให้เราได้รู้ อย่างเช่น อย่างเช่นนะ คุณอาจจะ อยากรู้การเงินทางด้านการขายของ คุณก็อาจจะไปเซิร์ชหา ในตามโซเชียลต่างๆนะคะ จนไปเจอคลิปที่ทำให้ คนชาวราศีกุมภ์อ่ะ ในเดือนเมษายนอ่ะ เกิดการเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ได้ นะคะ แล้วถ้าเกิดว่า บางคนเนี่ยอาจจะอยู่คนเดียวแล้วความคิดมันตันไปต่อไม่ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก หรือว่าในเรื่องของการทำงานแบบเนี้ย อืม ใจว่าชาวราศีกุมภ์เดือนเมษายนน่ะจะ มีคนเข้ามาช่วย หรือไม่ก็ เอ่อ เป็นสิ่งที่ เป็นพลังงานแล้วกันเนาะ เป็นพลังงานที่จะมาช่วยให้ คุณน่ะ เจอ อืม บางคนอาจจะแบบ อุ๊ย ไปเจอคลิปที่ หาคำตอบมาตั้งนานแล้ว อืม แล้วไม่เจออยู่ดีๆมาเจออย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ก็จะมีแรงผลักดันพลังงานอะไรบางอย่างให้ชาวราศีกุมภ์เป็นแบบนั้น แล้วถ้าเกิดว่าบางคน เออ แบบ คาราคาซังอะไรกับคนรักนะคะ หรือว่ากับคนคุยอะไรแบบเนี้ย เหมือน จะเริ่มคลี่คลายสถานการณ์บางอย่างจะคลี่คลายได้ นะคะ ต้องแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ ในช่วงเดือนเมษายนนะคะ อืม ใจมองเห็นในเรื่องของ การเรียนรู้อะไรใหม่ๆด้วยอะ ในช่วงเดือนเมษายนเนี่ย เหมือน เหมือนคุณอยากรู้อะไรอะ บางคนอาจจะแบบ อ่านหนังสือเพิ่มเติมอย่างเงี้ย แล้วก็จะเห็นว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีการอยู่กับตัวเองมากขึ้น บางคนอาจจะมีการนั่งสมาธิก็ได้นะคะ บางคนอาจจะไปทำกิจกรรมเพื่อการผ่อนคลาย ในร่างกายให้กับร่างกายและจิตใจของตัวเอง อาจจะไปเที่ยวก็ได้นะ ไปอยู่ตามธรรมชาติอะไรแบบนั้นนะคะ แล้วมองเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่มันดีขึ้นน่ะ อืม บางคนอาจจะ ไปในทางความเชื่อของศาสนาของแต่ละคนก็ได้นะคะ แบบไปอยู่ตามความเชื่อนั้นๆ ไปเจอคนที่ มีความเชื่อเดียวกัน เข้าใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น อ่า อย่างเช่น คุณอาจจะไปอยู่ในสังคมหรือว่าชุมชนทางด้านจิตวิญญาณอย่างเงี้ย แล้วมีการคุยอะไรกันมากขึ้น เหมือน เหมือนเขาเรียกว่ามีสังคมเพิ่มเติมจากสังคมการทำงานที่เป็นอยู่อะ แบบนั้น นะคะ แล้วเราเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงว่า บางคนเนี่ย ถ้าเกิดว่า อยากจะมีน้องนะคะ ก็มีโอกาสได้นะในช่วงของเดือนเมษาที่ว่าจะ จะมีน้องจะติดแบบนั้นนะคะ เออ มองเห็นถึงความเป็นไปได้ในลักษณะของแบบนั้น บางคนอาจจะมีการ เอ่อ ไปอยู่ตามสถานที่ที่ตัวเองเชื่อ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่า คนมาฟังเป็นศาสนาพุทธอย่างเงี้ย อืม ก็อาจจะ มีการไป บวชก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะอีกศาสนาหนึ่งอย่างเงี้ย จะมองเห็นตามหน้าภาพเนาะ ตามหน้าไพ่นะคะ ก็มีการสวดมนต์ขอพรอะไรแบบนี้ด้วย นะคะ อ่ะ ก็ประมาณนั้นนะ แล้ว เหมือน เอ่อ ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย มันอาจจะมีเรื่องราวติดขัดอะไรมากมายนะคะ ในด้านของ ความรัก อืม อันนี้เห็นทางด้านความรักของชาวราศีกุมนะ ในช่วงความรักของเดือนเมษายนเนี่ย บางคนอาจจะมีการผิดหวัง อ่า ผิดหวังจาก คนรัก คนคุย หรือคนที่คุณรู้สึกดีอ่ะ เออ มันเหมือนคุณได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น ได้คิดและทบทวนอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง นะ ในช่วงของเดือนเมษายน คืออาจจะเป็นช่วงของการเซฟใจตัวเองก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่า เอ่อ บางคนอาจจะไม่ได้แบบอกหักเสียใจอะไรแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้อาจจะเป็นของเพื่อนก็ได้นะที่เข้ามาฟังนะคะ ของชาวราศีกุม เอ่อ สำหรับคนที่อกหักเสียใจหรือ หรือว่ารู้สึกว่า มันไม่สมหวังสักทีอ่ะ คนคุยเรามันไม่เปิดเผย หรือว่าไม่จริงใจกับเรา ไม่บอกความรู้สึกว่าจะเอายังไงสักทีนะคะ ทรายมองเห็นว่าในช่วงของเดือนเมษายนเนี่ย บางคนชาวราศีกุมเนี่ย จะมีการชัดเจนกับตัวเองนะ ไม่ได้รออะ เหมือน เหมือนรอมานานแล้ว รอคำตอบจากเขามานานแล้ว แต่ไม่รออีกต่อไป ฉันขอไปเป็นตัวเอง <laughs> คุณคุณนะประโยคนี้ ฉันขอไปเป็นตัวเอง เออ ฉัน ฉันขอเป็นแบบ คนที่สดใส ร่าเริง คนที่รักตัวเอง คนที่หลุดพ้นออกมาจากความทุกข์ หรือว่าความสัมพันธ์ toxic ได้ นะคะ อันนี้แบบคนที่มีความรักที่ไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่มีความสุขดีอยู่แล้วกับความรักกับแฟนหรือว่ากับคนในครอบครัวแบบนี้ แล้วก็มองเห็นว่าตัวคุณน่ะ เดือนเมษายนน่ะ มันจะสดใสมากๆ จะ ก็เรียกได้ว่าโดนเอาอกเอาใจเลยดีกว่า อืม เขาเอ่อเรียกว่าอะไรนะ โดนแบบทนุถนอมจากคนรัก เหมือนคนรักเอาใจใส่ขึ้น นะคะ คืออยากไปไหน คนรักพาไป อยากไปเที่ยวไป เออ อยากพาครอบครัว อยากพาลูกนะคะ ไปเที่ยวก็ไปได้ อืม อ่า อาจจะมีภาวะบางอารมณ์ที่ชาวราศีกุมภ์อาจจะมีความเหนื่อยๆไปบ้างนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ เดือนเมษายนน่ะ คุณจะลุกขึ้นมาแต่งตัวให้ดูดีนะ ไปเที่ยวนะคะ คุณก็จะดูโดดเด่น หรือว่าอยู่ในสังคม อยู่ในกลุ่มเพื่อนแบบนี้ คุณก็จะดูโดดเด่น เออ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นการแต่งตัวหรือว่าการลุกขึ้นมาทำให้ตัวเองอ่ะ ดูดี ดูรักตัวเอง อาจจะซื้อเสื้อผ้าสวยๆใส่ ดูแลบำรุงผิวพรรณ ทำผม เปลี่ยนแปลงโฉมอะไรใหม่เลยนะคะ เออ เป็นพลังงานที่แบบมีการเปลี่ยนแปลงเยอะเหมือนกันนะ เดือนเมษายนของชาวราศีกุมอ่ะ ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงทางด้านความคิดนะคะ เปลี่ยนแปลงทางด้านแบบสิ่งที่เป็นอยู่ เออ อยู่ดีๆก็ตื่นรู้ก็ได้ไหม ใช้คำว่าตื่นรู้แล้วกัน ตื่นรู้ว่า โอ้ย ความสัมพันธ์เนี้ยพอแล้ว ไม่อยากได้ เออ ฉันก็อยู่ของฉันดีๆอยู่แล้ว แบบเนี้ย ทำไมต้องให้คนที่ไม่รักเรามามีพลังงานเหนือกว่าเรา ทั้งที่เราอะอยู่ได้นะ เออ แล้วมีความสุขด้วย ฉันก็จะไปเฉิดฉายกับเพื่อนๆของฉันแบบนั้น เออ มองเป็นด้านดีๆในด้านของความรู้สึก แล้วก็พลังออร่าของชาวราศีกุมเดือนเมษายนเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะคะ เดี๋ยวทรายไปดู Oracle ต่อ อ่ะ ขอเก็บสำรับนี้ก่อนนะคะ ดูซิว่าไพ่ Oracle เนี่ยเขาจะบอกอะไรอีก เรื่องราวดีๆ ในเดือนเมษายนของชาวราศีกุมนะ อ่า ถ้าใครเจ็บป่วยอยู่นะคะ อืม ก็จะหายป่วยหรือว่าอาการก็จะดีขึ้นนะคะ ตามลำดับ เออ จะได้มีการรักษาอะไรทันท่วงทีแบบนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีอาการเจ็บป่วยนะ แล้วก็มีอะไรอีกคะ เจรจาค้าขาย แหมมือขึ้นซะด้วยนะ เดือนเมษายนนะ อ่า ถ้าเกิดว่าคุณขายของนะ บางคนเนาะ ขายของขายออนไลน์ หรือว่าทำอะไรอาชีพที่มีหน้าร้านก็ได้ค่ะ เหมือนเป็นช่วงกอบโกยอ่ะของชาวราศีกุม เดือนเมษายนนะ เออ มันอาจจะเป็นการที่คุณเปลี่ยนความคิดแบบเมื่อกี้ก็ได้นะ อย่างที่ทรายบอกอะ แล้วทำให้คุณลุกขึ้นมาลงมือทำ คิดอะไรได้แบบเนี้ยนะ แล้วลุกขึ้นมาลงมือทำนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายก็ได้ ก็จะดีขึ้นนะคะ อืม มีเมตตา มหานิยม เห็นไหม เอาตัวเองออก ออกหน้ากล้องก็ได้นะคะ หรือว่าไปเปิดร้าน ช่วงเทศกาลเนาะ อย่างเงี้ย ก็ไปเปิดอะไร อ้อมแอม กุ๊กกิ๊ก เออ ประมาณนั้นได้นะคะ แล้วอย่างที่ทรายบอกเลยอะ คุณอาจจะมีการลุกขึ้นมาเปลี่ยนปฏิวัติตัวเองอะ แล้วมันเพิ่มเมตตามหานิยม เมตตา ใครพบเจอ ใครเห็นอย่างเงี้ย ก็ต้องแบบเหลียวหลังมอง หรือว่า ทำผมสีนี้ ทำผมทรงนี้ดีจังเลย เออ เสื้อตัวนี้สวยจัง ไปเที่ยวคาเฟ่ ไปถ่ายรูปอะไรที่แบบสดใสอ่ะ แดดอาจจะร้อนนิดนึงนะคะ เดือนเมษา แต่ว่าเฉิดฉายมากค่ะ ถ่ายรูปสวย ขออีกหนึ่งใบนะ ดูซิว่าไพ่ออราเคิลจะบอกอะไรชาวราศีกุมอีกคะอืม คุณอาจจะมีการได้รับของขวัญอะไรจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ เออ อาจจะเป็นเพราะว่าได้กลับบ้านไหม บางคนอาจจะได้กลับบ้าน แบบนี้อาจจะได้รับมรดกก็ได้ หรืออาจจะได้รับของเล็กๆน้อยๆนะคะ จากญาติผู้ใหญ่แบบนั้น เออ แต่อาจจะเป็นบางคนนะ บางคนอาจจะมีการซื้อของไปให้ญาติผู้ใหญ่ก็ได้ มันเหมือนเป็นการให้และการรับแบบนั้นนะคะ เออ มันช่วงของเหมือนผู้ใหญ่มีความเมตตาให้อ่ะ อืม รู้สึกว่าผู้ใหญ่จะเอ็นดูเป็นพิเศษนะคะ ในเดือนเมษายนเนี่ย เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคุณมีเมตตามหานิยมมากขึ้น คุณดูดีมากขึ้น อ่อนน้อมถ่อมตนมากขึ้น ขยันขันแข็งแบบเปลี่ยนพลังงานจาก dark ๆมาเป็นแบบสว่างสดใส ก็เป็นไปได้นะคะ ของชาวราศีกุมภ์นะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าชอบนะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ช่อง ในช่องก็จะมีคลิป pick a card มาให้เล่นเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณชาวราศีกุมภ์มากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ